ที่กระทรวงพลังงานบอกว่าการสำรวจนั้นนะครับเกิดขึ้นมาเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ว่าพื้นที่จุดนั้นน่ะมีอะไรบ้าง แต่ความชัดเจนคือว่าการสำรวจไม่ได้ไปสำรวจในพื้นที่ทับซ้อนนะครับไปสำรวจในพื้นที่โดยรอบคือคาดการเอาคาดคะเนว่านะครับเป็นการสำรวจแบบนั้น หมายความว่าไอ้พลังงานที่อยู่ใต้พื้นที่ตรงนี้ไม่มีใครรู้จริงๆหรอกว่ามีเท่าไหร่ แต่ประเทศไทยกับกัมพูชาต่างฝ่ายก็ต่างให้สัมปทานกันไปแล้ว สัมปทานหมายถึงสัมปทานให้กับเอกชนว่าบริษัทไหนบ้างที่จะได้เข้าไปขุดหรือดึงทรัพยากรเหล่านั้นมาใช้สัมปทานให้ไป ห้าสิบ กว่าปีแล้วครับท่านประธาน ฉะนั้นแล้วเนี่ยผมเลยถามว่าไอ้บริษัทต่างชาติที่เข้ามาได้สัมปทานเนี่ยเรายกเลิกสัมปทานได้หรือไม่ นี่คือข้อห่วงใยยกเลิกก่อนได้ไหม เพราะว่าในสมัยนั้นน่ะห้าสิบ ปีก่อนนั้นน่ะที่ประเทศไทยบริษัทของไทยเนี่ยไม่ได้สัมปทานหรือได้สัมปทานในสัดส่วนที่น้อยมากเนี่ยเป็นเพราะว่าเรายังไม่มีเทคโนโลยีหรือกำลังความสามารถมากพอที่จะไปแข่งขันกับบริษัทต่างชาติ พอสมัยนี้มันเทคโนโลยีทันสมัยแล้ว การสำรวจการให้สิทธิสัมปทานมันควรจะมีการสำรวจใหม่ และมีการให้สัมปทานใหม่ได้หรือไม่ อันนี้เป็นข้อห่วงใยจริงๆครับว่าถ้าเมื่อไหร่เรามีการให้สัมปทานจริงๆเนี่ยอันนี้เราจะเสียหายและจะไม่ได้ประโยชน์สูงสุดครับ